สวัสดีค่ะสวัสดีคลิปสองเนาะวันนี้คุณสุใส่ผ้าถุงไทยลื้อนะคะไทยลื้อลายลายยกดอกนะ <laughs> พูดเร็ว ไทยลื้อลายยกดอกนะคะคุณสุเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะสีน้ำเงินนะคะผืนของคุณสุคือสีเขียวมะนาวนะคะเออ คุณสุขายขายไปเยอะแล้วนะ <laughs> เพื่อนๆน่าจะมีทุกคนแล้วนะคะตัวนี้นะคะ เขาเรียกอ่า ไทยลื้อยกดอกนะคะไทยลื้อยกดอกนะคะ ประมาณนี้นะคะอ๋อคุณสุเหลือผืนหนึ่งค่ะสีสีน้ำเงินนะคะเหลือเหลือเหลือผืนเดียวแต่แต่ไม่รู้ว่าเหลือสีบานเย็นด้วยเปล่าเพราะบางครั้งก็เหลือสองสีเดี๋ยวสุไปดูให้นะคะแป๊บนึง สุปักดอกไม้ดีๆนะ นะคะปักดอกไม้ไม่ดีนะคะ โอเค บ่นอยู่คนเดียวเพื่อนว่าคุณสุพูดอะไรคุณสุบอกว่าขอปักดอกไม้อ่าสีน้ำเงินค่ะนะคะคุณสุเหลือผืนหนึ่งสีน้ำเงินนะคะแต่ถ้าใครเพื่อนอยากเอาสีไหนก็บอกนะคะคุณสุจะได้สั่งมาทีเดียวนะคะ สั่งมาสีเดียวเนาะ นะคะตัดออกมาแล้วสวยนะคะนะตอนคือตอนไม่ตัดตัดก็ดูเหมือนธรรมดาไว้แล้วตัดออกมาแล้วยิ่งใส่ยิ่งสวยนะคะโอเคดังนั้นเราก็มาใส่เสื้อนะคะจะโม้มากค่ะโม้ไปก็นะ คุยกันเรื่องงานที่เราชอบไปก่อนเนาะ เราเราเราก็ชอบหลายงานนะ ใส่ก็คือคุณสุก็คิดสองเรื่องนะคะ ใส่สีครีมนะคะเขาบอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ใส่สีครีมนะคะคิดอะไรไม่ออกก็ใส่สีครีมไป เพราะว่าสีครีมสีเนื้อเรานะคะ ถ้าถามว่าสวยไหมเขาก็สวยแบบครีมครีมนะ สวยแบบเรียบๆเนาะ ใส่เข้าไปก็เรียบร้อยทันทีเพราะว่าเขาสีครีม นะคะ สีครีมนะคะนะคุณสุกำลังจะหาผ้าสีเหลืองอ่อนมาอยู่นะคะ เพราะว่าผ้าคุณสุยังไม่ครบสีตอนนี้เพิ่งมีสิบสองม้วน สีเหลืองนะคะ นะเราคือเราต้องใส่สีเข้มฝาหรืออ่อนฝานะคะไม่ต้องใส่สีของเขาเลยนะคะ คือไม่เป็นไรเอาสีเข้มฝาแล้วกันเนาะจะได้สดใสขึ้นเนาะ อันนี้คือเหลืองอันนี้คือเหลืองดอกคูณนะคะ ผ้าของสุตัวนี้นะคะเป็นเหลืองดอกคูณเดี๋ยวสุจะลองหาผ้าสีเหลืองอ่อนมานะคะ เดี๋ยวจะหาอยู่นะคะ ม้วนหนึ่งก็ ห้าหกพันนะคะ ผ้าม้วนหนึ่งนะคะ พอได้ผ้าก็ส่งไปโรงงานนะคะไว้ที่โรงงานนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยละ นะคะสวยละเนาะ ก็ ออกมาประมาณนี้ นะคะ น่าจะสวยแล้วเนาะ เขาเขาเห็นช่องไฟไงพอเห็นช่องไฟแล้วเวลาออกมาเขาก็จะดู สวยนะคะดูหวานๆเนาะ ดูข้างๆหนังแล้วกันนะ ยังไงนะคะดูคอดูคอคือคอเขาก็จะมีตรงนี้เป็นช่องไฟใช่ไหมคะแล้วเวลาเจอซับเขาก็จะแบ่งแบ่งออกมาแล้วก็ออกมาดูดูเหมือนฉลุเหมือน เหมือนเหมือนลายไทยเป็นรูปดอกไม้ฉลุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือช่อดอกไม้นะคะช่อดอกไม้เขาถักไม่ยากนะคะถักไม่ยากนะคะ ถักง่ายๆนะคะใครๆก็รู้สึกเพื่อนก็ถักได้ทุกคนแล้วเพราะว่ามีแพทใช่ไหมเพื่อนก็ถักได้ทุกคนแล้วเนาะ <laughs> วันนี้ค่อยช่วยนะไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนแต่คุณสุทำงานเยอะคุณสุเลยเหนื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแพ็คให้วันนี้นะคะตัวนี้ไปด้วยกันเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของคุณสุนะคะพอดีพอดีเมื่อกี้คุณสุเอามาสอย คุณสุเอามาสอยไอ้ สอยรังดุมนี่ใหม่นะคะ แล้วก็คุณสุก็ ถักตรงชายข้างล่างเขานะคะเพราะว่าตอนแรกคุณสุถักแค่แขนนะคะคุณสุ ถักแค่แขนแล้วคุณสุก็แวบไปถักให้ลูกค้านะคะก็เลย ของตัวเองก็เลยค้างค้างตึงไว้คุณสุก็ใส่ไปรอบหนึ่งแล้วตอนตอนตอน ตอนถักแต่แต่แขนนะคะ <laughs> พอพอพอตอนนี้เมื่อคืนนี้ก็เลยเอามาถักนะคะ เมื่อคืนนี้เอามาถัก ถักเสร็จแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะแต่แต่เพิ่งรีดวันนี้นะคะ นะคะเนี่ยคุณสุ อันนี้คุณสุตั้งชื่อเขาดอกเขาดอกกันเหล่าก็คือดอกมันปลาบ้านเรานะคะ เขาจะออกไทยๆหน่อยนะคะจะดูเหมือนช้าง ถ้าดูเผินก็เหมือนช้างเดินนะคะ เหมือนช้างนะคะ คุณสุก็ตั้งชื่อเขาว่าดอกกันเหล่าหรือว่าดอกมันป่านะคะ เนาะ สุก็ตั้งชื่อเองอ่ะเพราะสุทำเองเนาะ ตั้งชื่อเอง ทำเองต้องตั้งชื่อเองนะคะคือไม่ตามใครนะนะ เราต้องเป็นตัวของตัวเราเอง โอเคโอเคไหมถ้าบอกว่าคุณสุเสร็จสีดำนะคะคือของพี่สาวนะคือสีดำนี่เวลาเข้าใกล้สวยนะคะสังเกตนะคะ สวยๆเห็นไหมคะ สวยๆนะ โอเคนะแขนเหมือนกัน แขนก็สวยๆนะ ก็สวยนะคุณสุแต่ถักยากหน่อยแต่ก็ไม่นานนะแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าต่อแขนคุณสุคิดนะคะคิดสองร้อยนะคะใช่แขนอะไรเงี้ยคุณสุคิดสองร้อยเพราะว่า คิด คิดค่าไหมไปหน่อยหนึ่งไม่รู้ ใครนะคะที่ที่สั่งคุณสุว่าขอไหมสีฟ้าคุณสุลืมนะคะทักคุณสุมาหน่อยนะคะคือคุณสุไม่ได้เจตนาว่าจะลืมแต่คุณสุลืมนะคะ พูดเหมือนจะดีนะ พูดเหมือนจะดีแต่ไม่ดีนะคือคุณสุไม่ได้มีความเจตนานะคะแต่คุณสุลืมไปเลยนะคะลืมลืมเหมือนก็ลืมแพ็คผ้าถุงให้ลูกค้าที่ซื้อสี่ผืนนะคะผ้าถุงมาตั้งนานลืมไปเลย เพิ่งแพ็คเมื่อคืน ลืมสนิทเลยนะคะ เขาก็รอรอไอ้เราก็เฉยเฉยนะคะคุณสุลืมค่ะไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรไอ้ ไอ้ที่ผ้าถุงเหลือๆเยอะๆคือไม่มีอะไรอ่ะลืมคือแม่ค้าลืมก็เลยขายไม่ได้ แม่ค้าลืมเองนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าจะทานข้าวนะคะ ข้าว ข้าวยังอยู่เลยอันนี้คือข้าวของสุนะคะ แล้วก็ทานก็คือทานผลไม้ก่อนก่อนก่อนข้าวนะคะอันนี้คือข้าวของสุยังอยู่เหมือนเดิมนะคะนะคะ คุณสุจะทานผลไม้ก่อนแล้วก็ค่อยทานอาหารทีหลังนะคะคุณสุจะทานของหวานก่อนแล้วก็ค่อยทานของคาวทีหลังนะคะ คุณสุก็ทำเหมือนพระพระพระวัดป่าก็จะทำอย่างนี้ใช่ไหมคะคือพระวัดป่าคือเวลาถวายอาหาร คือเวลาถวายพระอาจารย์ก็คือต้อง ต้องถวายผลไม้ก่อนก็คือพวกอกล่องพวก แตงไทยพวกข้าวโพดนี่คือถวายก่อนแล้วท่านก็จะฉันผลไม้ก่อนแล้วเสร็จแล้วท่านค่อยค่อยถวายอาหารคาวก็คุณสุก็ทำอย่างเงี้ยนะพระอาจารย์สอนอย่างเงี้ยก็เลยทำอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ทานเหมือนพระอาจารย์นะคะทานคล้ายๆคล้ายๆพระไปเลย เพราะว่าเพราะว่าผลไม้มันจะเข้าให้ความสดชื่นแล้วก็ลงไปกระเพาะเรานะคะ คือเหมือนกับไป ให้กระเพาะย่อยง่ายแล้วก็แล้วเขากระเพาะเราก็เกือบเต็มแล้วทานอาหารตอนนี้พวกอาหารแป้งพวกไขมันก็จะลงไปน้อยหน่อยมันก็จะอิ่มพออิ่มเสร็จแล้วแล้วเราก็มาทานดื่มน้ำอีกก็จบเลยนะคะคุณสุ ถ้าถ้าคนไหนอยากเอาสูตรคุณสุได้นะคะคือรับรองก็จะไม่อ้วนเนาะเพราะคุณสุก็น่าจะการันตีระดับหนึ่งเพราะหกสิบแล้วก็ ก็ยังโอเคจะไม่มีไขมันตกค้างนะคะเพราะว่าการเขาเรียกว่าทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่พฤติกรรมของเรานะคะถ้าเราอยากได้แบบไหนเราก็สร้างสร้างคือสร้างวินัยให้กับตัวเองนะคะคืออย่าไปโทษอย่างงู้นอย่างนี้เลยแค่โทษตัวเองนี่แหละเนาะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็มาตัว ของคุณ โอ้ตายจำชื่อไม่ได้ อัญชันนะคนอัญชัน เขาซื้อผ้าถุง ไทยลื้อผืนหนึ่งนะคะสีม่วงแล้วก็ คุณสุถักชายเรียบร้อยเดี๋ยวรีดนะคะแขนคุณสุก็ ทำเมื่อเช้านะคะกำลังทำนะคะเดี๋ยวก็เสร็จวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งนะคะพรุ่งนี้ส่งให้นะคะ ถ้าเสร็จวันนี้ก็ถ้าเสร็จทันก็จะส่งให้นะคะถ้าเสร็จไม่ทันก็รอนะคะ ก็รอส่งพรุ่งนี้นะคะของคุณอัญชันเนาะแล้วเดี๋ยวของคนต่อไปก็จะต่อต่อ เมื่อคืนนี้หยิบกาสลองหอมนวลสีแดงมาถัก ถักได้นิดนึงโอ้เมื่อย ได้ดอก <laughs> เพิ่มแต่แต่ก็เพิ่มมาสองแถวนะอย่าว่าไปนะคะ เผื่อแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จนะคะไปเรื่อยๆพอดีลูกค้าถามว่าคุณสุแล้วจะได้ใส่วันอาทิตย์ไหมคงไม่ <laughs> พอคุณสุปวดหลังอยู่คือถ้าคุณสุปวดหลังคุณสุจะไม่ถักหอมนวลเลยนะคะถ้าปวดถ้าอักเสบต้นแขนหรืออะไรจะไม่ถักหอมนวลเลยเพราะว่าคุณสุถักแล้วมันจะปวดมันจะช้ำมันอีกนะถักนิดๆหน่อยได้นะคะโอเคถ้างั้นคุณสุก็เอามาชมแค่นี้นะคะถ้าใครจะทักผ้าถุงนะคะถ้าต้องการผ้าถุงลายสุลายเต่านะคะก็ทักมาแล้วลายไทยลื้อนะคะก็ทักมาแล้วก็ลายขิดขิดขิดอัดกาวก็ทักมานะคะเพราะว่าคุณสุก็มีใน YouTube อยู่แล้วก็ตามที่ YouTube ว่าคุณสุขายอะไรบ้างนะคะส่วนเสื้อนะคะอีก สองสาม วันก็จะมานะคะใครจะเอาเบอร์ไหนก็จองนะคะเพราะว่าเสื้อก็คือช่างตัดคนเดียวก็จะตัดทีละคือไม่เยอะนะคะแต่ก็คงจะสิ้นเดือนถึงจะมาอีกครั้งหนึ่งถ้าใครจะรอล็อตหน้าก็รอสิ้นเดือนนะคะโอเคธรรมะรักษาเนาะคุณสุก็คงจะ ลงแค่นี้แล้วเพราะว่าคุณสุหนวกหู <laughs> หนวกหูเสียงสกัดนะรำคาญนะคะมันเหมือนมันเหมือนถี่เสียงเราต้องพูดแข่งเขานะคะโอเคค่ะธรรมะรักษานะคะสวัสดีค่ะ